ครับก็ขอสวัสดีทักทายพี่น้องทุกๆท่านนะครับ พามาเบิงนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิง อัปเดตลูกบักลายนะครับ ลายที่ผมใส่ไว้กับ แม่พม่านะครับ แม่พม่าเยี่ยวเยี่ยวนะครับ ลายมันเป็นไก่ ไทยนะครับ ไทยยืนกันแกนนะครับบิดนะครับ ชนหัวสูงๆที่ผมมาใส่พม่าว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับลองทดสอบเบิ่งเพราะว่า เอาโครงสร้างนะครับโครงสร้างลาย มันตัวใหญ่นะครับ ลูกๆออกมาก็ ประมาณนี้แหละครับก็ เป็นใหญ่อยู่ พอสมควรอยู่ คอกนี้มี3นะครับส่วนตัวนี้ ปลาก่อยแล้วครับ ลูกบกบิ๊กเขียวเอามาเลี้ยงนำกัน ลูกบิ๊กเขียวบวกกับ แม่ลูกสาวพยัคฆ์มีชัยนะครับ คอกนี้ได้3ตัว ตัวผู้2บักเหลืองนี่แล้วก็บักลายนี่แล้วก็ ตัวแม่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เจ็ด น่าจะ3แถว ส่วนไอ้นี่ เจ็ดสองแถว เอาโครงสร้างนะครับชุดทดสอบเบิ่ง ว่ามันสิชนกับ ก๋อยกับเชิงได้บ่นะครับ แต่เห็นบักนี่ เตะนะครับนี่บักลายน้อยนี่เตะกับไก่น้อย ลูกพยัคฆ์ มันบิดบิดนะครับยืนหัวสูงๆบิดบิดหมุนน้ำครับ ก็น่าจะ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ตามจินตนาการ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามนะครับ ใหญ่เตะเช็คได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ครับก็ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ